เอาละครับ ต่อไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์จากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและก็นวัตกรรมนะครับอวนั่นเองนะครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยกองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ขอเชิญท่านผู้ที่สนใจนะครับ เข้าร่วมอบรมนะครับในหลักสูตรมาตรฐานโรงเรือน และความสำคัญของบรรจุภัณฑ์นะครับ เรียนรู้การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมและได้มาตรฐาน ความสำคัญของฉลากอาหาร และการเลือกให้บรรจุภัณฑ์ถูกวิธีนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าและยอดขายกับตัวสินค้า เสริมความรู้เรื่องมาตรฐานโรงเรือน วิธีการจัดเก็บวัตถุดิบสำหรับผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายตามที่เห็นนี้นะครับ พบกันวันที่ 11 ตุลาคม 2565 วันอังคารนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ โรงแรมสยามโอเรียนทัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็รับจำนวนจำกัดด้วยนะครับ รีบติดต่อตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ใครก็ตามที่สนใจในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับของตัวเองแล้วก็ของชุมชนเชิญครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารได้เพิ่มเติมที่แฟนเพจ STIO Top นะครับ by นะครับ MHESI นะครับนะฮะเขาบอกว่า learning from experience นะครับเรียนรู้จากประสบการณ์เสริมแกร่งผลิตภัณฑ์ OTOP ด้วยวทนนะครับหรือว่ากลุ่มวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยแล้วก็นวัตกรรมนะครับตอนนี้ก็ทำการถ่ายทอดสิ่งต่างๆนะครับลงสู่ชุมชน แล้วก็สามารถที่จะทำให้ชุมชนนั้น มีมูลค่าเพิ่มในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีทีเดียวนะครับ ก็ใครว่างนะครับไม่ได้ไปลากพระเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยยิ่งในส่วนของตัวแทนชุมชนที่ต้องการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์เป็นของชุมชนเอง หรือแม้แต่ในส่วนของธุรกิจของตัวเองก็ได้นะครับ ฟรีนะครับวันอังคารที่ 11 ตุลาคมนี้ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับก็สามารถที่เอาความรู้เนี่ยมาใช้ในงานได้ในทันทีเลยทีเดียวพบกับวิทยากรผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเห็นเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องราวของนะครับ มาตรฐานโรงเรือนนะครับแล้วก็ความสำคัญของบรรจุภัณฑ์นะครับการจัดเก็บวัตถุดิบนะฮะโอ้เป็นอะไรที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็รีบสมัครกันตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะจะได้ไม่พลาดโอกาสนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆนะครับใครก็ตามที่อยู่ นะฮะแถวนี้นะครับย่านนี้ก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ภายในใจแล้ว ต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรือนโรงเก็บ แล้วก็นอกเหนือจากนี้มาตรฐานวิธีการจัดเก็บวัตถุดิบอะไรเงี้ยนะฮะจะได้ทำได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากเกินไปมีวิทยากรมาให้ความรู้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ